ฮัลโหลนะคะ ลูกค้านะคะ เรามาดูไม้ตะแบกนะคะ ลูกค้านะ ตะแบกสวยๆเลยนะคะ ตะแบกปนเต็งนะคะ ลูกค้าชุดนี้นะคะ โอ้โห มาดูช่วงข้างนะ ไม้สวยไม่สวยก็ดูช่วงข้างนะลูกค้า มาดู งามๆกันเลยนะคะสำหรับช่วงข้างนะคะ สุดๆนะคะสำหรับความงามของตะแบกชุดนี้นะคะ ยาวอยู่ที่ เอ่อ เดี๋ยวนะคะนิชาไปดูก่อน ยาวตั้งแต่ยาวสุดก็จะ สิบศอกนะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะสิบศอกนะคะ สิบศอกเก้าศอกแล้วก็มาแปดศอกนะคะ ลูกค้าสวยๆเลยนะคะสำหรับ ตะแบกชุดนี้นะคะ หน้าห้านะคะ ลูกค้านะ หน้าห้านี่นะคะ มาดูช่วงข้างสวยงามจริงๆนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ อ่า ลูกค้าท่านใดที่ต้องการไม้หน้าห้านะคะ มาจัดได้เลยนะคะสำหรับ ชุดนี้นะคะ นี่นะคะ สวยจริงๆนะคะ ลูกค้า โอ้โห บ้านหลังนี้ เก่ามากๆนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ นี่นะคะ มาดูหน้าไม้กันได้เลยนะคะ